เดินทางมาไก่ทักมาหาว่าอันโยโย่ไว้แน่เด้อท่านพิธีกร รถติดแห้งว่าสันว่า เกียบเอามิด จงไว้ทะเลียว10 1พะนะ ยานบ่ท่าน
แม่นครับผมเพราะว่าไกลเด้
มาฮอด
จังหวัดร้อยเอ็ด
มาฮอดแล้วยังบ่พอหาหมองจอดรถอีกปีนี้พ่อจอดรถหมองเก่าหลงมานะ
เพิ่นหาคุ้ม
คุ้มมาทำไว้
วัฒนธรรมบ่เห็นอีกจัดเถง
เพิ่นว่าพ่อจอดรถหมองเก่าแต่เก่ายางออกป้องนี่เลี้ยวมองนี่มาฮอดรถว่าซั่นว่า มางวันนี้คือไก่แท้ว่าซั่น บ่ได้จอดรถเพราะมันจอดหมองเก่า
แม่น
งานไหมเฮากะอ้อมอยู่นะครับยางขันผู้บ่เคยมาหลงเนี่ย
แม่นเพราะ
อาจารย์ออกจังสิออกจอดออกป้องไหนนะ
กว้างเนี่ยจันเถงคันเขามาแล้ว
แมนครับคือว่า งานไหมเฮามัน
ผู้เฒ่าหลง
งานไง
แม่นครับผม
นะครับโดยเฉพาะมือวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์กันลูกหลานมานำกันระวังลูกวังหลานจับมือลูกจับมือหลานไว้นำเด้อครับเอาบัดนี้จะได้มอบหน้าที่ให้กับคณะสรพันธ์คณะเพชรใสขวัญใจกอบแก้วได้ทำการประกวดเป็นคณะที่หนึ่งครับสวัสดีครับผม
เชิญคุณแม่ขึ้นห้านขึ้นเวที
เอารถบ่แม่นจัง500ดีแล้วเพิ่นให้กับเขา ดีแล้ว จ้า อ่ะ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ เรียนมายังท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน และขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติ พวกดิฉันสรภัญญะ คณะเพชรใสขวัญใจกอบแก้ว ซึ่งมื้อนี้ได้เดินทางมาจากบ้านกอบแก้วหมู่ที่2ตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด มาในมือนี้จะได้มาขับร้องสรภัญญะรวม3บทกลอนต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บายสีพุ่มดอกไม้ บายสีพุ่มดอกไม้ ยกถวายเหนือเกศา สิบนิ้วขอวันตา สิบนิ้วขอวันทากราบบูชาน้อมสักการ บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธสุวิสุทธิตาน พระธรรมนำประทาน พระธรรมนำประทานเสียงประสานไพเราะดี บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ช่วยดำรงคงความดี ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้จงเกิดมี แก่ข้าเถิด เทิดเกล้า ราชา องค์กษัตรา ของชาวไทย หนึ่งใน ดวงใจ องค์จอมบดี ปินส ยา สืบราชธานี ปิตุรงค์คงเกตธา ชาติไทยงดงามทรงพิพัฒน์รัตสีมา เป็นศรีราชาพระบาทสมเด็จพระปรเม ธรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัวทั่วลานสอน องค์มาลีสอนถอดจากฟ้ามา จากกรี เรื่องงามดี28 กรกฎาคมมหามงคล บุญงามล้น72 พรรษามหาสมัย เพชรใสกอแก้วขอถวายพระพรชัย แด่องค์จอมไตร มิ่งพระไทยในปวงประชา การศึกษาพระราชทานสนับสนุน ทรัพย์สินเป็นท ญส่วนพระองค์งามสม โรงพยาบาลยุพราชประชาชื่นชม การแพทย์สังคมสงเคราะห์ปวงประชา เสด็จดำเนินเยี่ยมราษฎรทั่วอาณา เยืองยาตราทั่วแผ่นดินถิ่นแหลมทอง งามยิ่งแท้ ในดวงพระเนตรทั้งสอง ทรงและมองพระสกนิกรของพระองค์ ชาติไทยมั่นคงตาทรงบริบาล สร้างโครงการพระองค์นั้นเสริมส่ง โคกหนองนา เกษตรปรัชญายังมั่นคง สนองราชา ประสงค์ให้ทั่วแคว้นแดนไทย เกษตรกรรมพระราชทานโครงการมากมี ส่งเสริมทฤษฎีมีความรู้สู่ความพอเพียง ปรัชญา คุณธรรมนำหล่อเลี้ยง สังคมคู่เคียงเรียงร้อยภูมิปัญญา การทหารพระองค์เชี่ยวชาญด้านการบิน องค์จอมบดินทร์เฝ้าทวินการศึกษา เพิ่มความรู้สู่ประสบการณ์ไม่คลาดคลา ด้วยพระปรีชาองค์ภูวนาถประกาศไกล การกีฬาส่งสนพระทัย ใจปราสาท พระราชทานรางวัลลูกหลานไทย เฝ้าดูแล มีสายพระเนตรที่ยาวไกล เป็นศูนย์รวมใจ ปกป้องไทยให้ร่มเย็น พระบารมีพระวชิระ เกล้าเจ้าอยู่หัว มีสุขทั่วประชาไทยงามนักหนา บรมเดชานุภาพเจิดจรัสประจักษ์ตา ดังน้ำทิพย์จากฟ้า สู่อาณารัศดร น้อมอภิวาทวันธนา มหาสวัสดิ์ ของพิพัฒน์เรื่องจำราชสงสาร เอกสัตรา คติยาภูวไตย น้อมเทิดไทย ขอ พระองค์ ทรงพระ เจ ริญ ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้าสรภัญญะ คณะเพชรใสขวัญใจกอบแก้ว ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ สืบคอยตามตำนานผู้อีสาน โบราณมา
จากเวทีทำการแสดงสด หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในฤดูกาล
วัฒนธรรม
วันนี้นะครับกราบสวัสดีทักทายไปยัง
งามเลือคาภู
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
มิ ปัญญา
โดยท่านผู้ว่าราชการ
บรรพ ชนภู
ขอนแก่นนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ
มิ ปัญญา
ผู้ว่าราชการ
บรรพช
จังหวัด สำนักราชการต่างๆนะครับ
น งามล้น
รวมไปถึงครับฝ่ายบริหารฝ่ายปกครอง ที่
22 ตามคันลอง
ที่ อยู่หน้าเวทีหน้า
ของแต่
บริเวณหน้าเวทีตอนนี้ครับ
เก่า
กับแฟนเพลงพี่น้องจากข้างไกลข้างไกล
ความหอยผู้แก่ผู้
นะครับพี่น้องจาก หลายๆจังหวัดนะครับแฟนๆจากทุกๆสถานที่
เฒ่าว่า พ ญา
นะครับที่เดินทางมาให้กำลังแรงใจ
ว่าเป็นก่อนว่า
ทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในมือนี้ครับ
พ ญา
มือนี้นะครับลูกหลานลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ได้เอาผลงาน
ว่า เป็นกลอน ย้อนเพ
นะครับมาฝากพี่ตอนน้อง
น เป็นดูงามเมืองสยาม
มาร่วมงาน ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น
งามยังไท
หลังจากที่ วันที่1นะครับที่ผ่านมาที่เปิดได้ร่วมขบวนแห่
ย ประเพ
นะครับที่ทีมงาน
ณี ยิ่งใหญ่สาคนไกล
นะครับที่ได้แสดงให้พี่น้องชาวนาประชาชน ได้เป็นที่รับรู้ได้เห็น
ใคร ยนยินสา
นะครับครับ มากหน้าหลายตาในเมืองครับเมื่อนี้ครับเป็นโชว์คอนเสิร์ต
คนไกล ใครยนยิน
งานโชว์ร่วมสมัยรวมไปถึงนะครับงานโชว์วัฒนธรรมของผู้ไทย
อา หารนา
รวมไปถึงนะครับ
ลิบลองท
หัวหน้ากองกำลังขอนแก่นนะครับ
ี่ ของชาวท้องถิ่
วันนี้ทำการศิลปินเพลงหมอลำเสียงหกนกพงศกรพร้อมกับ
น โปรดชา
พระเอก MV ของเรื่อง
ลามุนลินเช
ศิลปินรุ่นใหญ่ มากคุณภาพ
ิญชวนช
ทีมงานแดนเซอร์ล้นเวิที
ม อา
วันนี้ทำการมอบความสุขให้พี่น้อง
หารไทยเจอ
หลังจากที่เมื่อนี้ครับ
ชวนช
กิจกรรมจากทาง
ิมอา หารไท
เวทีกาชาดนะครับโดยที่ทีมงาน
ย แต่งกายแบบพื้นเมืองงามลือเลืองการสวงสา
ศิลปินเข้า นะครับรวมไปถึงตัวผมเองนะครับ ที่เอาศิลปินหมอลำเสียงหก นะครับเข้าไปรวมอยู่ทางเวทีกาชาดนะครับ
ย
ซึ่งตอนนี้ครับ
สุ
น้องๆทีมงานหมอลำเสียงหก
ภาพงามละไม
ด้านหลังเวที นะครับ
โหมสา
เตรียมความพร้อม 100% ที่จะ
บา ยจงกระบี่โห
ทำการแสดงให้แฟนๆได้รับชมกัน แฟนๆครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ
ม สาบา
ขออีกผลงานเพลงนะครับจบอีกหนึ่งผลงานเพลงหมอลำเสียงหกนกพงศกร
ยจงกระเบ ว่ายนำตามฉบับดูระดับเน้นให้เห็น
ทำการแสดง้ให้แฟนๆได้รับชมครับ
งดงามตามหลักเกณฑ์อาตลักษณ์เป็นต้องตา ตาลักษณ์เป็นต้องตา ประเพ มีเทศกาลแห่เทียนงานเข้าพรรษา ลอยกระทงลงคงคาคมบูชาลอยฟ้าไกลโคม บูชาลอยฟ้าลาย เอกลักษณ์สีสยามล้วนแล้วงามตามสมัย วัฒนธรรมของชาวไทยควรใส่ใจ ไฟคำหนึ่งควร ใส่ใจ ไฟคำหนึ่ง ประเพณีสู่สากลเราทุกคนควรซักเสือ ต่างชา รวมตราตรึงเมื่อมาถึงไกลโพผ่านเมือง มาถึงใจโพผ่าน กล่าวถึงปัจจุบันคนไทยนั้นต้องสืบสาน อนุรักษ์ให้ยาวนานสิ่งดีงามของชาติไทยสิ่ง ดีงามของชาติไทย เชิญชมเที่ยวงานใหม่ งามวิไล ประเพณี227 ปีก่อนยันธานีสีสานคอน แก่นธานีสีสาน ทุกคนมาในงานจงสำราญแสนเปรมปรี สรพันขอลาทีสวัสดีและขอบคุณสา ว่าที่แด่ขอบคุณ
ครับสวดสวดสรพัฒน์คณะแรกเพชรใสขวัญใจกอบแก้ว โอ้อีแม่ลูกไงตัวแหละเนาะ อ่ะยืนมองเก้าเราแม่กลางกลางกลาง
มา ปีใดปีใดก็ซ้ำเก่ายับขึ้นนาอีกแม่ ยับขึ้นนาอีกไหมยับมาทางผมมาเนี่ย มันจังสิกลางเวที นะครับนี่ก็ถือว่า เป็นผู้ที่เป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นสารพัดสั้นคู่ก็ว่าได้ มางานไหม นะครับมารวมในการเอาบุญเนาะเอิ้นว่าเอาบุญยุคมวัฒนธรรมของเรานะครับทุกปีนะครับก็ต้องขอบคุณแม้ว่ายุคไก่กระซังนะครับอยู่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคณะเพชรใสขวัญใจกอบแก้วนะครับในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการบุษกรศรีสุวรรณผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้ให้เกียรติขึ้นมอบเกียรติบัตรและทุนส่งเสริมวัฒนธรรม 3,000 บาทโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ คุณแม่ รับรางวัลทั้งหน้า